สวัสดีครับพบกับเรา เล่าเรื่องหลอนสองยาม เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผมบวชเป็นสามเณรน้อย ที่วัดป่าศาลาวิเวก อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร เป็นวัดป่าที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง ถนนหนทางเปล่าเปลี่ยว ไฟฟ้าไม่สว่าง ห่างไกลจากผู้คนและรถลา ผู้คนส่วนมากไม่ค่อยกล้าเข้าไปที่วัดนั้น ช่วงกลางคืนยิ่งไม่มีคนเลย ผมและเพื่อนสามเณรอาศัยอยู่วัดป่าราว ห้าถึงหก ลูก ทุกๆเย็นจะต้องเดินไปเรียนที่วัดศรีบุญเรืองตำบลในเมืองตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่มเป็นประจำ พอเลิกเรียนพวกเราก็เดินกลับวัด ถ้าไม่เลิกพร้อมกันแต่ผมเลิกก่อนก็จะเดินกลับตามลำพัง ผมรู้สึกเฉยๆเวลากลัวเพราะเดินจนชินแล้ว เส้นทางระหว่างสองวัด นั้นมีสามล้อปั่นรับจ้างสำหรับผู้ต้องการความสะดวก อยู่มาวันหนึ่งได้ทราบข่าวว่ามีรถบรรทุกสิบล้อชนคนปั่นสามล้อตายคาที่ ชาวบ้านเชื่อว่าคนที่ตายโหงต้องนำศพไปฝังไว้ที่วัดจนครบห้าปีถึงจะขุดขึ้นมาเผาได้ ดังนั้นศพคนถีบสามล้อ จึงถูกนำไปฝังใกล้กุฏที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ ขนาดนั้นกุฏในวัดป่าจะสร้างห่างกันมาก และข้อบังคับของทางวัดก็คือ ห้ามอยู่ด้วยกัน คือกุฏหลัง จะต้องอยู่คนเดียวเท่านั้น คืนหนึ่งหลังจากเลิกเรียน ผมติดธุระกับเพื่อนสามเณรในวัดศรีบุญเรือง พูดคุยธุระกับเพื่อนเกือบสี่ทุ่ม ก็เดินทางกลับไปยังวัดป่าเพียงลำพัง ช่วงนั้นถือว่าเป็นเวลาดึกมากแล้ว ก่อนถึงวัดป่าราวหนึ่งถึงกิโลเมตรข้าพเจ้าเดินมาเรื่อยๆท่ามกลางความมืดสลัว สองข้างทางมีแต่หมู่ไม้ดำทะมึน ได้ยินเสียงนกร้องลมพัดยอดไม้หวีดหวิวชวนให้วังเวงใจยิ่งนัก ผมปลอบใจตัวเองว่าคงไม่มีอะไรเพราะเคยเดินไปมาคนเดียวบ่อยครั้ง ขณะนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนปั่นสามล้อตามมาข้างหลัง เมื่อมาถึงใกล้ๆตัว ก็มองเห็นสารถี มีผ้าโพกหัวสีแดง สะพายย่ามใบโต ด้านหลังมีมีดเล่มใหญ่ เขาเอ่ยปากทักขึ้นมาว่า เณรจะเข้าไปวัดป่าใช่ไหม ผมจึงตอบไปว่าใช่แล้วโยม แต่แล้วใจหนึ่งก็นึกวูบไปถึงคนถีบสามล้อที่ถูกรถสิบล้อชนตาย แม้เดี๋ยวนี้ศพก็ยังฝังอยู่ในวัด คนปั่นสามล้อเลยชวนผมขึ้นรถ แต่ผมก็ปฏิเสธ บอกเขาไปว่าจะเดินกลับเอง เพราะใกล้จะถึงวัดแล้ว แต่เขาก็ขยันขยอผม ผมจึงใจอ่อนตัดสินใจขึ้นสามล้อจนได้ ตอนที่นั่งอยู่นั้นก็นึกสงสัยว่าเวลาเกือบห้าทุ่มแล้ว สามล้อคนนี้จะเข้าไปในวัดทำไม แต่ผมก็ไม่กล้าถาม ได้แต่คิดในใจ ตลอดทางเราไม่ได้พูดจาอะไรกันเลย จนใกล้จะถึงจุดหมาย ผมรู้สึกว่าสามล้อค่อยๆช้าลง ช่วงนั้นมีต้นไม้ปกคลุม แสงสว่างจากไฟฟ้าก็ไม่มี มีแต่แสงสลัวจากดวงจันทร์ในความเงียบเชียบเท่านั้น เมื่อถึงหน้ากุฏ คนถีบสามล้อถามว่าถึงกุฏหรือยัง ผมเลยตอบว่าถึงแล้ว จอดจอด เขาก็ทำตามโดยดี ผมถามว่าเอาเท่าไหร่โยม เขาบอกว่าไม่เอาหรอกสามเณร ขณะที่ลงจากรถแล้วมองไปที่ใบหน้าของสารถียามดึก ก็เห็นใบหน้าเขาดำปีเหมือนไม่ใช่คน เล่นเอาใจระทึก แต่ก็ตอบเขาไปว่าขอบใจมากนะคุณโยม โดยก่อนจะเดินขึ้นกุฏ ผมรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างทำให้ต้องเหลียวมองไปยังคนปั่นสามล้อที่หันหลังกลับ คุณพระช่วยเขาปั่นสามล้อไปที่หลุมฝังศพ แล้วก็เลือนหายไป ผมสะบัดหน้างุนงง ไม่แน่ใจว่าตัวเองตาฝาดไปหรือเปล่า หรือจะเป็นเพียงภาพลวงตาก็ได้ เพราะขนาดนั้นดึกมากแล้ว อีกทั้งมีเพียงแค่แสงจันทร์ที่ส่องสลัวเท่านั้นเอง เหตุการณ์แปลกประหลาดในคืนนั้น ผมก็เก็บเงียบ ไม่ได้เล่าให้เพื่อนๆ หรือผู้อื่นฟังแม้แต่คนเดียว วันรุ่งขึ้นเป็นวันพระ คืนนั้นเราก็ไปเรียนที่วัดศรีบุญเรืองตามเคย ขากลับก็กลับคนเดียวเหมือนคืนก่อน ปรากฏว่าได้พบกับสามล้อคนเก่า และเหตุการณ์ก็เหมือนกับคืนแรกทุกประการ ผมจึงแน่ใจว่าโดนผีสามล้อหลอนเข้าจริงๆถึงสองคืนติดติดกัน ในที่สุดจึงนำเรื่องขนหัวลุกไปเล่าให้เพื่อนๆและเจ้าอาวาสฟัง ท่านอาจารย์จึงแนะนำให้ข้าพเจ้ากรวดน้ำแผ่เมตตาให้กับวิญญาณของสามล้อผู้นั้น ผมก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านแต่โดยดี ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมก็ไม่ได้พบกับผีสามล้อผีสิงคันนั้นอีกเลย หวังว่าวิญญาณของเขาคงจะไปสู่สุคติแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย ขอขอบคุณ สิบ เรื่องเล่าผีชวนขนหัวลุกในจังหวัดราชบุรี หนึ่ง วัดเขาเหลือ หากย้อนกลับไปเมื่อเกือบยี่สิบปีก่อน ศพของทหารก็อดอาร์มี่ได้ถูกส่งมายังวัดแห่งนี้ ซึ่งในขณะนั้นความเจริญยังเข้าไม่ถึง ทำให้วัดดูขลังและดูน่ากลัว ชาวบ้านแถวนั้นเล่าลือกันว่า วันดีคืนดี พวกเขาจะได้ยินเสียงการฝึกรบทหาร การเรียกแถว แววมา แต่ที่หดหู่ที่สุดกลับกลายเป็นว่าได้ยินเสียงร้องไห้ของทหารเหล่านั้น พร้อมกับคำว่าพวกเขาอยากกลับบ้าน สอง สถานีรถไฟหนองปลาดุก อำเภอบ้านโป่ง สถานีรถไฟแห่งนี้เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ของการสู้รบสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ฝ่ายญี่ปุ่นได้จับเชลยในศึกสงคราม เพื่อมาสร้างทางรถไฟสายมรณะที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งได้ใช้สถานีรถไฟแห่งนี้เป็นทางผ่าน และหลายครั้งที่นำเชลยมาพักไว้ที่นี่ และสถานีแห่งนี้เคยโดนระเบิดจากฝ่ายสัมพันธมิตรด้วย ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งวิญญาณผู้เสียชีวิตเหล่านั้นก็ยังวนเวียนอยู่ที่สถานีแห่งนี้ วันดีคืนดี คนแถวนั้นอาจจะมองเห็นขบวนเดินสวนสนามของเชลยศึกและทหารญี่ปุ่น สาม เขาแก่นจันทร์ สมัยก่อนเขาแก่นจันทร์ไม่มีประตูเปิดปิดขึ้นได้ทุกเวลา ในระหว่างทาง จะมีสิ่งปลูกสร้างอย่างหนึ่งคือบ้านผู้ว่าหลังเก่า ก่อนจะย้ายไปอยู่ริมแม่น้ำ ซึ่งหลังจากย้ายไปก็ไม่มีผู้ดูแล ปล่อยให้รกร้าง จนกระทั่งมีคนไปผูกคอตายที่นั่น และมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกเกิดขึ้น เนื่องจากเป็นสถานที่เปลี่ยว จึงเข้าทางพวกหัวขโมย และพวกนั้นต้องวิ่งเผ่นออกมา เล่ากันว่าบางครั้งจะมีคนเห็นเงาลางๆ เหมือนมีคนเดินอยู่บนจวน หรือไม่ก็ได้ยินเสียงตะโกนออกมาไล่ให้ออกไปจากบริเวณนั้น สี่ วัดช่องลม สาขาสอง สำหรับถนนสายราชบุรี ผาปก ในตอนกลางคืน ถนนเส้นนี้เป็นทางที่เปลี่ยว ไม่ค่อยมีรถวิ่ง มีเรื่องเล่าว่ามีนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพกำลังจะไปหาที่พักที่ห่างจากตัวเมืองสวนผึ้ง ยามค่ำคืน พอผ่านถนนเส้นนี้ สังเกตข้างทางจะพบเห็นผู้หญิงไทย หน้าตาสวย ร่างเล็ก ผมยาวปะบ่า แต่งชุดไทยสีขาวขุ่น แบบมุก เหมือนนางรำในละคร เห็นผู้หญิงแต่ไกลในระยะไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย เมตร บริเวณทางวัดสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เธอยืนกวักมือและโบกมือทำนองชักชวนให้เข้าไปในวัด พระที่จำวัดอยู่จึงสงสัยว่านักท่องเที่ยวเข้ามาวัดทำอะไรตอนดึกดึกดื่นดื่น เขาก็เลยว่ามีผู้หญิงกวักมือเรียกให้เข้ามา พอเดินตามหาหญิงคนนั้น แต่กลับไม่พบตัว พระท่านจึงบอกว่าน่าจะเป็นนางตะเคียน พระจึงพานักท่องเที่ยวดังกล่าวไปที่ต้นตะเคียนยักษ์ เพราะเชื่อว่านี่เป็นที่สิงสถิตของนาง ห้า ผีกระสือที่หนองกลางแตงโพธาราม ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ความเจริญที่โพธารามยังน้อยมาก เส้นทางจากโรงพักมุ่งหน้าไปยังโรงงานทอผ้า เส้นหนองกลางแตง แถวนั้นยังเป็นดินแดงลูกรัง มีอยู่คืนหนึ่ง ชาวบ้านบางรายสังเกตเห็นดวงไฟสีเหลืองนวลลอยวูบวาบอยู่ และหายไปอย่างรวดเร็ว โดยผู้สูงอายุหลายคนยืนยันว่ามันคือผีกระสือ มันจะมาหาของเน่ากิน โดยเฉพาะซากลูกหมู ซึ่งบริเวณนั้นเลี้ยงหมูเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านบางคนบอกว่าเจอเป็นประจำ ต่อมาชาวบ้านจัดทีมไล่ล่าผีกระสือ ซึ่งมันแอบมากินไก่ชาวบ้าน แต่ก็จับไม่ได้ และในสมัยก่อน เวลามีหนังกลางแปลง โดยเฉพาะที่วัดดีบอนและบ้านค้อง กว่าหนังจะจบก็ตีหนึ่งหรือสอง หลายคนต้องเดินผ่านถนนหนองกลางแตง เพื่อที่จะกลับบ้าน และต้องผ่านสะพานข้ามคลองแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่บริเวณกลางทุ่งนา และก็จะเห็นแสงไฟวูบวูบวาบวาบ จนทำให้หลายคนไม่คิดจะไปดูหนังกลางแปลงอีกเลย หก เรือนจำเก่า หน้าโรงเรียนเบญจมราชูทิศ เป็นปกติที่จะมีนักโทษเสียชีวิตในเรือนจำ ไม่ว่าจะเป็นโรคตาย หรือจากการทรมานต่างๆนานา วิญญาณบางดวงเกิดความอาฆาตและเครียดแค้น โดยผู้คนที่อาศัยอยู่รอบบริเวณเรือนจำ จะเห็นนักโทษ เดินด้วยโซ่ตรวน เสียงร้องไห้ครวญคราง หรือเสียงของการถูกทรมานดังแว่วมาในกลางดึก เจ็ด วัดนครทิพย์โพธาราม วัดนี้ตั้งอยู่บนเขา ซึ่งในอดีตเคยเป็นลานประลองฝีมือเพื่อฝึกรบ แต่หากมีการตายเกิดขึ้น ก็จะฝังร่างผู้นั้นไว้บริเวณดังกล่าว ทำให้วันดีคืนดี ชาวบ้านแถวนั้นจะได้ยินเสียงของการฟันดาบอยู่เป็นระยะระยะ รวมทั้งบางครั้งโจรได้ขึ้นมาขโมยของวัด แต่ต้องเพ่นหนีออกไป เพราะดันไปเจอผู้ชายในชุดนักรบโบราณยืนอยู่ แปด บ้านเสาตกน้ำมัน จังหวัดราชบุรี ถือได้ว่าเป็นบ้านผีสิงที่ติดอันดับความน่ากลัวมากที่สุดหลังหนึ่ง บ้านทรงไทยที่มีเสาตกน้ำมันไหลจากข้างบนลงมาถึงข้างล่าง ด้วยความที่เป็นบ้านร้างก็มีป่าหญ้าขึ้นเต็มไปหมด ทำให้ดูน่ากลัวเข้าไปอีก ชาวบ้านที่เข้าไปเก็บตำลึงบริเวณแถวนั้นเล่าว่า เจอผู้หญิงใส่ชุดไทยมายืนชี้หน้า หรือบางคนก็เห็นผู้หญิงนั่งอยู่บนหลังคาบ้านก็มี เก้า ถ้ำจอมพล ภายในถ้ำจะมีรูปฤาษีเรียกว่าฤาษีพ่อแก่ โดยทุกคนที่เข้าไปจะสังเกตเห็นข้อความห้ามถ่ายรูป เพราะมีชาวบ้านเล่าว่าฤาษีท่านไม่ชอบให้ใครถ่ายรูป มีหลายคนลองของถ่ายรูปกลับออกไป และพอถึงบ้าน เวลานอนพวกเขาก็ฝันเห็นฤาษียืนเหยียบที่หน้าอก พร้อมชี้หน้าว่า มึงนี่ดื้อรั้นนัก มึงต้องการเอารูปไปคืนที่ถ้ำ หากไม่เชื่อจะได้เห็นดี เขาตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกเจ็บและแน่นหน้าอกอย่างมาก จึงได้นำรูปทั้งหมดมาคืนและวางไว้ในถ้ำ สิบ วัดเทพอาวาส มีตำนานบทหนึ่งที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวจากรุ่นสู่รุ่นที่ว่าสมัยก่อนวัดเทพอาวาสนั้นความจริงเพี้ยนมาจากคำว่าเทพอารวาส แล้วสิ่งใดคือเทพ มีเรื่องเล่าว่าความจริงแล้วโบสถ์เก่าของวัดถูกสร้างเพื่อปิดปากถ้ำ ซึ่งภายในถ้ำจะมีจระเข้ยักษ์อาศัยอยู่ และสาเหตุที่ต้องสร้างโบสถ์ปิดปากถ้ำไว้ ก็เพราะว่าเพื่อจะไม่ให้จระเข้ยักษ์ตัวนั้นออกมาอาละวาดและกินคนเป็นอาหารนั่นเอง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่คนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีได้เล่าสืบต่อกันมา และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วย ขอขอบคุณครับ